What, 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 what.
ประเดิมตอนแรกว่าด้วยเรื่องฮอร์โมน ทำอย่างไรไม่ให้ฮอร์โมนหมดเร็ว แล้วจะแก้ด้วยการรับประทานฮอร์โมนเสริม work หรือเปล่า ไปติดตามหาคำตอบกับหมอฟ้ากันเลยค่ะ
ก็หลักๆนะเวลาพูดเรื่องคล้ายๆกับชะลอวัยหรือว่า anti aging อ่ะหมอจะชอบอ้างอิงคำต้องบอกว่าเป็นคำเทศแหละของพระ ท่านบอกว่าลักษณะของความแก่เนี่ยจะมีอยู่น้อยสี่อย่างมากอยู่หนึ่งอย่างไอ้น้อยสี่ที่ว่าเนี่ยก็คือหนึ่งคนที่ชอบคิดว่าชีวิตเหลือน้อย คือแก่ละ อย่างที่สองก็คือเรี่ยวแรงเหลือน้อยนี่ก็เริ่มแก่ละ อย่างที่สามก็คือผมน้อย ผมบาง อย่างที่สี่เนี่ยเจอเยอะที่สุดเลยก็คือขี้ใจน้อย ส่วนไอ้ที่มีมากเนี่ย ก็คือพูดมาก นั่นเอง นี่คือเป็นคุณลักษณะของความแก่ คนก็เริ่มมาสงสัยว่าทำไมคนแก่มันจะต้องมีน้อยสี่มากหนึ่ง อย่างหนึ่งที่เราเจอคือเรื่องฮอร์โมน ฮอร์โมนหลักๆในร่างกายเราเนี่ยแบ่งเป็นตัวหลักๆที่เราวัดกันบ่อยๆ ก็มีฮอร์โมนจากสมอง ช่วยเรื่องของความอ่อนเยาว์เรียกว่าเจ้า growth hormone เสริมสร้างกล้ามเนื้อบ้างล่ะ ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอบ้างล่ะ ทำให้กระดูกมันยังแข็งแรงอยู่บ้างล่ะนะคะ อย่างที่สองก็คือตัวไทรอยด์ที่เราวัดกันบ่อยๆเลยวัดกันประจำเลย เพราะว่ามันจะช่วยในเรื่องของเอ่อกระบวนการการเผาผลาญต่างๆในร่างกาย อย่างที่สามก็คือกลุ่มฮอร์โมนเพศ และตัวสุดท้ายที่เราไม่ค่อยพูดถึงก็คือฮอร์โมนความเครียด เวลาเราอายุเยอะขึ้นเนี่ยฮอร์โมนสามตัวต้นที่มันช่วยชะลอความชราซ่อมแซมส่วนสึกหรอฟื้นฟูสุขภาพเนี่ยมันตก เรื่อยๆทุกปีอยู่แล้ว หลังจากเราอายุ ยี่สิบ ที่พีคๆสุดปุ๊บมันก็ค่อยๆต่ำ ถ้าเป็นผู้หญิงก็โชคร้ายหน่อย ช่วงประมาณ ห้าสิบ ก็หยุดผลิตเลยฮอร์โมนเพศ ของผู้ชายก็ค่อยๆต่ำลงมาเรื่อยๆ แต่ไอ้ฮอร์โมนตัวเดียวที่เพิ่มเนี่ยก็คือฮอร์โมนความเครียด ก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมคนที่อายุเยอะแล้วเขาเลยขี้ใจน้อยว่าเขาคิดมาก แล้วก็พูดมากเพราะว่าขี้กังวล นะคะ มันก็เป็นสาเหตุที่ว่าเออทำไมคนแก่ถึงมีคุณลักษณะแบบนี้ออกมา เพราะว่าไอ้ฮอร์โมนที่มันช่วยชะลอแก่ของเราอ่ะมันลดลง ในขณะที่ฮอร์โมนที่กระตุ้นแก่ของเราเนี่ยมันดันมากขึ้น อันนี้ก็เป็นภาพรวมคร่าวๆของการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนเวลาที่เราอายุมากขึ้น อย่างที่บอกคือธรรมชาติทุกคนเกิดมาเนี่ยพระท่านก็บอกว่าเกิดแก่เจ็บตาย แปลว่าถึงไม่ทำอะไรเนี่ยฮอร์โมนมันก็ย่อมจะต้องลดลงอยู่แล้วโดยธรรมชาติ แต่ว่าการที่เรามีรูปแบบการดูแลสุขภาพการใช้ชีวิตบางอย่าง มันอาจจะชะลอกระบวนการเหล่านั้นได้ ในขณะที่ รูปแบบการใช้ชีวิตอีกแบบหนึ่งก็อาจจะกระตุ้นให้มันลดลงไวกว่าปกติ หรือว่าเสื่อมไวกว่าปกติได้เหมือนกัน ตัวที่ช่วยชะลอหรือว่าต้านแก่เนี่ยอย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของความเครียด คนที่เครียด จะแก่ไว ฮอร์โมนตัวดีๆเนี่ยมันจะตกลงหมด ส่วนไอ้ฮอร์โมนความเครียดที่ปกติมันก็จะเพิ่มอยู่แล้วก็ยิ่งเพิ่มขึ้น ก็ไปกระตุ้นให้กระบวนการชราเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้น ในขณะที่อย่างที่สอง คนที่ทานอาหาร ไม่ครบห้าหมู่ ไม่ถูกสุขลักษณะ ทานอาหารแป้งเยอะ ของทอดของมันเยอะ อาหารที่มีโปรตีนน้อย ร่างกายก็ไม่รู้จะเอาไขมันตัวดีหรือว่าโปรตีนดีๆจากไหนเนี่ยไปผลิตเป็นฮอร์โมนให้ร่างกาย กลุ่มนี้ก็ทำให้แก่ไว กลุ่มที่สามก็คือออกกำลังกาย ออกกำลังกายนี่ยังไม่ได้หมายความว่าทุกคนต้องไปเข้ายิม ไปต่อยมวย ไปเล่นโยคะนะคะ แต่ว่าเป็นในเชิงที่ว่าเราต้องมีความกระฉับกระเฉง มีการขยับเคลื่อน เอ่อ เนื้อตัวตลอดเวลา ไม่ได้นั่งอยู่กับที่เฉยๆทั้งวัน แต่ว่าโดยลักษณะงานคนปัจจุบันทั่วไปนั่งโต๊ะนั่งออฟฟิศ ตัวช่วยมันก็ค่อนข้างเยอะ กลุ่มคนที่เขาเรียกว่าลักษณะเป็น sedentary lifestyle คืออยู่นิ่งกับที่เฉยๆ กลุ่มนี้ก็มีภาวะเสี่ยง คือกระตุ้นให้ฮอร์โมนเนี่ยมันเสื่อมหรือว่ามันตกไปกว่าปกติเหมือนกัน เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้ว่าเราอยากจะแก่เร็วหรือจะแก่ช้า ก็เริ่มง่ายๆ เริ่มที่ตัวเองก่อน ในการใช้ฮอร์โมนเสริมหรือฮอร์โมนทดแทนเนี่ยมันมีทั้งข้อดีข้อเสียเนาะ คือมันไม่มีอะไรในโลกที่เขาเรียกว่าดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เสีย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เวลาเราใช้เนี่ยในเชิงของพวกชะลอวัยเนี่ยคือเรารู้แล้วว่าเวลาอายุเยอะขึ้นฮอร์โมนตัวความเครียดมันเพิ่มขึ้นนะฮอร์โมนตัวดีต่างๆมันลดลง วิธีที่เราทำก็คือเราก็เจาะเลือดดูดูว่าอ่ะตอนเนี้ยสมมติอย่างหมออายุสามสิบกว่าหมออยากรู้ว่าตอนเนี้ยฮอร์โมนเป็นยังไงทำไมฉันรู้สึกแก่กว่าวัยจังเลยเจาะออกมาปุ๊บเขาก็จะดูภาพรวมของฮอร์โมนทั้งหมดแล้วก็จะบอกเราได้ว่าอ๋อจริงๆคุณอาจจะเริ่มมีความเสี่ยงแล้วนะเพราะฮอร์โมนบางตัวมันเสียสมดุลไป แล้วเราจะทำยังไงล่ะถึงจะฟื้นคืนสมดุลของฮอร์โมนเหล่านี้ได้อันดับแรกไม่พ้นสามข้อแรกที่หมอบอกไปกินอาหาร พักผ่อนออกกำลังกายเพราะมันเป็นปัจจัยหลักเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าทำได้เนี่ยฮอร์โมนมันดีขึ้นเองอยู่แล้วโดยธรรมชาติแต่ถ้าทำไม่ได้หรือฮอร์โมนมันต่ำมากๆจนอาการเยอะๆเลยอย่างผู้หญิงวัยทองผู้ชายวัยทองอาจจะมีบทบาทในการใช้ฮอร์โมนทดแทนหรือฮอร์โมนเสริมเราก็จะรู้สึกว่าโอ๊ยไอ้ภาวะที่มันเกิดขึ้นจากการขาดฮอร์โมนนั้นๆเนี่ยโอ๊ยมันดีขึ้นชัดเจนคุณภาพชีวิตดีขึ้นแต่ว่าพวกนี้ถ้าเราเน้นแต่ว่าเราฉีดใช้เสริมใช้แทนอย่างเดียวโดยไม่มีการปรับรูปแบบการใช้ชีวิตซึ่งเป็นความเสี่ยงบางอย่างเนี่ยผลที่ได้จะไม่ถาวรหรือว่ายั่งยืนก็จะเป็นแนวโน้มว่าต้องมาฉีดบ่อยขึ้นขนาดยาเยอะขึ้นมีผลข้างเคียงจากการใช้ฮอร์โมนเยอะขึ้น แต่ว่าในกลุ่มของพวกฮอร์โมนเพศนะคะที่ใช้กันเยอะๆจะมีทั้งรูปแบบกินรูปแบบทาแล้วก็รูปแบบฉีดซึ่งทั้งของฮอร์โมนของผู้ชายกับของผู้หญิงเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกันอีกแบบทานี่ยังมีแบบที่ทาทางช่องคลอดอย่างเดียวกับทาทางผิวหนังมันก็จะมีความแตกต่างในแง่เรื่องของผลข้างเคียงแล้วก็รูปแบบการดูดซึมแต่ที่คนชอบถามกันบ่อยๆมันจะเป็นในกลุ่มฮอร์โมนผู้ชายมากกว่าฮอร์โมนผู้ชายเนี่ยแบบกินจะให้ประสิทธิภาพค่อนข้างน้อย เพราะว่ามันผ่านการทำลายที่ตับค่อนข้างเยอะแต่ข้อดีก็คือมันใช้ง่ายแล้วก็ผลข้างเคียงเนี่ยมันก็ไม่ไม่ได้รุนแรงอะไรมากเพราะว่ามันเป็นแบบกินแล้วก็ขนาดยาปริมาณไม่เยอะ แบบที่สองเนี่ยคือเป็นแบบที่เป็นแบบทาและแบบที่สามก็คือเป็นแบบฉีดถ้าเกิดว่าอยากให้ปริมาณยามันเข้าไปในเลือดเต็มที่จริงๆเนี่ยแบบฉีดเนี่ยคงดีที่สุดแต่ขณะเดียวกันเวลามันดีที่สุดก็หมายความว่ามันเพิ่มระดับฮอร์โมนในร่างกายได้เต็มที่มันก็อาจจะมีผลข้างเคียงเวลาที่ฮอร์โมนผู้ชายเวลาเกิดใช้เนี่ยแล้วใช้เยอะเกินไป ก็มีอันตรายมากกว่า เหมือนกันเพราะฉะนั้นอย่างที่หมอบอกคือการใช้ฮอร์โมนทดแทนเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องน่ากลัวมันช่วยปรับเอ่อเพิ่มคุณภาพชีวิตหรือว่าช่วยปรับสมดุลช่วยแก้ปัญหาบางอย่างทำให้รู้สึกว่าคุณภาพชีวิตเราดีขึ้นแต่ว่าเราก็ต้องมีการคุยกับคุณหมอก่อนต้องเข้าใจว่าเอ้ยถ้าเราฉีดฮอร์โมนหรือว่าเลือกใช้ฮอร์โมนแล้วนะมันมีความเสี่ยงอะไรบ้างเราพร้อมที่จะรับความเสี่ยงตรงนั้นไหมเราต้องทำอะไรเพื่อจะลดความเสี่ยงเพราะว่าฮอร์โมนเนี่ยมันเป็นสารเคมีในร่างกายซึ่งเวลามันออกฤทธิ์มันออกฤทธิ์ทันทีเห็นผลค่อนข้างชัดเจนเวลาเราดูข่าวอย่างนักกีฬาเนี่ยเมื่อก่อนเขาใช้ยาโดปฉีดพวกสเตียรอยด์หลังๆไม่ใช้ละมีกลุ่มที่ไปใช้ฮอร์โมนผู้ชายไปใช้พวก growth hormone ก็จะเห็นเลยว่าใช้ไปนานๆก็มีผลข้างเคียงเหมือนกันดังนั้นเนี่ยของพวกนี้เนี่ยไม่แนะนำให้ใช้สุ่มสี่สุ่มห้าถ้าเกิดว่าเรามีการตรวจดูก่อนแล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำแนะนำเนี่ยเราก็จะได้รู้ว่าอ๋อจริงๆบางทีข้อมูลบางอย่างเราอ่านเองจากอินเทอร์เน็ตมันว่าแบบนี้นะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเวลาไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญเราจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าเฮ้ยมันอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นมันมีความเสี่ยงอะไรบ้าง มันก็จะทำให้ปลอดภัยกว่าแล้วล่าสุดที่เจอแล้วรู้สึกว่า สงสารที่สุดเนี่ยคือเป็นผู้ชายอายุยี่สิบเจ็ดเองแต่ว่าเล่นยิมตลอดแล้วเหมือนอยากได้กล้ามสวยๆแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยถ้าใช้ฮอร์โมนปุ๊บเนี่ยมันเห็นผลไวเขาก็ไปฉีดเองแล้วตอนที่มานี่ก็คืออยากจะมาประเมินดูว่าเอ้ยไอ้การหลังจากฉีดฮอร์โมนไปแล้วเนี่ยผลมันเป็นยังไงบ้างเพราะเขาเริ่มรู้สึกว่าเขาฉีดไปสักหกเดือนเขาเริ่มรู้สึกไม่ดีทั้งที่จริงๆเขาก็ใช้ปริมาณเหมือนเดิมปรากฏมาเจาะเลือดปุ๊บเนี่ยฮอร์โมนผู้ชายเนี่ยค่าปกติที่เราใช้เนี่ยมันจะอยู่เฉลี่ยนะคะประมาณสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดนี่คือฮอร์โมนผู้ชายนะแต่ของน้องคนนี้เหลือยี่สิบเอง ยี่สิบจากสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดอะแปลว่าจากที่เขาใช้ฮอร์โมนเยอะเกินไปโดยรู้เท่าไม่ถึงการเนี่ยใช้ไปนานๆแล้วพอเขาหยุดฉีดเนี่ยร่างกายมันขี้เกียจจะผลิตละมันก็ต่ำก็ทำให้เขามีอาการเหมือนกับผู้ชายวัยทองนะที่จริงๆอายุเพิ่งยี่สิบเจ็ด เพราะฉะนั้นจริงๆก็ถือว่าอันตรายมาก แล้วเวลาใช้เป็นระยะยาวเนี่ยมีความเสี่ยงเรื่องเป็นหมันได้ ทำให้ถุงอัณฑะฝ่อได้ ของผู้หญิงเนี่ยจะไม่ค่อยเจอ เพราะผู้หญิงจะไม่เหมือนผู้ชายนะ เพราะผู้หญิงจะค่อนข้างจู้จี้จุกจิกและค่อนข้างจะละเอียดกว่า และอีกอย่างผู้หญิงเกือบทุกคนจะกลัวเรื่องมะเร็งเต้านมหมด จะกลัวเรื่องมะเร็งเต้านมหมด เพราะฉะนั้นพอพูดถึงฮอร์โมนปุ๊บ ผู้หญิงส่วนใหญ่จะไม่ค่อยใช้ฮอร์โมนเองเลยด้วยซ้ำ ต่อให้หมอแนะนำว่าเอ้ยอย่างคุณควรจะใช้ ก็ยังไม่ค่อยอยากใช้ เพราะกลัวว่าเอ้ยใช้ไปแล้วเดี๋ยวฉันจะเป็นมะเร็ง นั้นของผู้หญิงเนี่ยไม่ค่อยมีที่ซื้อใช้รับประทานเอง ส่วนใหญ่จะเจอที่เป็นเคสผู้ชายมากกว่า แต่ว่าในกรณีผู้หญิงก็เหมือนกัน แล้วก็ไม่แนะนำว่าให้ซื้อแล้วเอามาใช้ทาหรือว่ากินหรือว่าฉีดเอง เพราะของพวกนี้เวลาเราใช้โดยไม่รู้ว่าเราต้องใช้เท่าไหร่นานแค่ไหน ต้องติดตามระวังผลอะไรบ้างเนี่ย จะมีโอกาสทำให้เกิดผลร้ายมากกว่าผลดี